เอากลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
ครับผม
หมาดๆเลยประเด็นใหญ่ในวงการฟุตบอลค่ะเป็นข่าวช็อกของวงการฟุตบอลไทยนะคะเมื่อสโมสร
อืม
บีจี ปทุมออกแถลงการยืนยันว่าคุณปวิณภิรมย์ภักดีประกาศลาออกจากการเป็นประธานสโมสรค่ะ
ครับข่าวช็อกฟุตบอลไทยนะครับเมื่อสโมสร บีจี ปทุมออกแถลงการยืนยันว่าคุณปวิณภิรมย์ภักดีประกาศลาออกจากการเป็นประธานสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดซึ่ง บีจี ปทุมยูไนเต็ดออกการแถลงข่าวยืนยันข่าวนี้เมื่อช่วง1ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนเข้ารายการลุยสนามข่าวเย็นของเรานี้นะครับเกี่ยวกับการประกาศ ลาออกของประธานสโมสรคุณปวิณภิรมย์ภักดี โดยทางสโมสร บีจี ปทุมได้ยืนยันว่าคุณปวิณภิรมย์ภักดีได้ตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งประธานสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดด้วยเหตุผลส่วนตัวและด้านสุขภาพโดยการตัดสินใจครั้งนี้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นการปิดฉากการบริหารสโมสร บีจี ปทุมเพียงแค่เวลา 18 ปีเท่านั้นตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรคุณปวิณได้มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาและยกระดับสโมสรตั้งแต่ยุคบางกอกกล๊าส FC จนถึงปัจจุบันในนามสโมสร บีจี ปทุมยูไนเต็ดครอบคลุมทั้งด้านโครงสร้างสโมสรมาตรฐานความเป็นมืออาชีพ และความสำเร็จในสนามแข่งขัน ซึ่งรวมถึงการคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการสำคัญของประเทศและการสร้างชื่อให้กับสโมสรเป็นที่ยอมรับในระดับเอเชียสโมสร บีจี ปทุมขอขอบพระคุณคุณปวิณภิรมย์ภักดีสำหรับความทุ่มเทความมุ่งมั่นและวิสัยทัศน์ที่ได้มอบให้กับสโมสรตลอดหลายปีที่ผ่านมาพร้อมขออวยพรให้คุณปวิณมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปสำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างสโมสร เกี่ยวกับโครงสร้างการบริหารของสโมสรหลังจากนี้สโมสรจะแจ้งให้ทราบในโอกาสต่อไป
จากการที่พอจะไปทราบมามันมีข่าวลืออยู่ประเด็นหนึ่งที่พอจะตอบได้ในวันนี้
ครับ
ก็คือมีข่าวลือว่าคุณปวิณภิรมย์ภักดีเนี่ยไปเตรียมตัวเพื่อจะเตรียมลงสมัคร
อืม
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เท่าที่สอบถามมา
ครับ
บอกว่าเหตุผลเป็นไปตามการแถลงการค่ะตรงไปตรงมาไม่มีอะไรนอกเหนือจากนั้นค่ะ
อ่า ครับผม
บอกว่าเป็นข่าวลือ
ก็เรื่องสุขภาพใช่ไหมถ้าตามข่าวเนอะแล้วก็เรื่องของ
ใช่ค่ะใช่
เขาเรียกอะไร
ความเครียดค่ะ
ความเครียด
ใช่ค่ะความเครียดจากการทำทีมที่มีแรงกดดันค่อนข้างสูงค่ะ
อืม ครับผม
นะคะแต่ว่าในงาน part ส่วนอื่นๆนะอันนี้เท่าที่ทราบมาก็ยังคงจะดูแลอยู่เพียงแต่ว่าเรื่องของการทำทีมฟุตบอลเนี่ยก็จะอยู่ห่างๆและเพราะว่ายังมี
ครับ ครับผม ครับ
part อื่นที่ยังต้องดูแลอยู่
ต้องดูแลซึ่งเอาจริงๆผมก็มองว่าการทำงานของคุณปวิณหลายๆอย่างเนี่ยก็ครอบคลุมนะครับทั้งเรื่องของสโมสรฟุตบอลเองแล้วก็เรื่องของ
ใช่ค่ะ
สิ่งอื่นๆเรื่องทั้งการทำถ่ายทอดสดอะไรต่างๆการบริหารข้างนอกเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
นะคะก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามประเด็นกันต่อไปแต่ก็กลายเป็นข่าวใหญ่เป็นข่าวช็อกเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสข่าวลือมาว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น
อืม ครับ อืม
สปอตไลท์มันก็เลยไปที่ตำแหน่งกุนซือเพราะว่าโค้ชบอยศุภชัยคมศิลป์เนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเอานอกจากในหลายๆรายชื่อโค้ชจิโน่เลเตียรี่ของอุทัยธานีที่ยังทำผลงานไม่ดีหรือแม้กระทั่งอย่างโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนแบบนี้
ครับ อืม ครับ ครับ
เอาสุดท้ายออกมากลายเป็นว่านี่เป็นข่าวใหญ่จริงๆที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
อืม ครับผม